สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีวิธีการลงสีในส่วนของตัว ออดอกไม้ที่ไว้สำหรับทำอุบะพวงมาลัยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี ไม่มีไหม สีอื่นแต่มีไหมสีขาวเราก็สามารถ นำมาลงสี ให้เขามีสีสันตามที่เราต้องการได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาลงสีของตัว ดอกไม้เป็นสีชมพูหวานๆกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เรามี ตัวสีน้ำนะคะ สีน้ำจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ จะเป็นสีน้ำ ยี่ห้อไหนก็ได้ หรือใครมีเป็นสีเทียน ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเอามา ทาตามชิ้นงานที่เราต้องการให้เขามีสีสันนะคะ วิธีการผสมสี เราจะผสมสี เป็นสอง เอ่อ สอง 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 สองถ้วยนะคะ อีกถ้วยเราจะผสมสีแบบจางๆนะคะ อันนี้พอดีเป็นสีที่ เราเหลือจากที่ระบายตัวชิ้นงานตัวอย่างนะคะ ภูกันเพื่อนๆจะใช้ภูกัน อันเล็กแบบนี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองถนัดเลย อันนี้พอดีเรามีภูกันอันเล็ก เราก็จะใช้ภูกันอันเล็ก อันนี้เป็น ตัวระบายสีนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมในส่วนของสีกันนะคะ เอ่อถ้าชิ้นเอ่อถ้าไหมของเพื่อนๆเขา นิ่มใช่ไหมคะ เอ่อเป็นลักษณะนี้คือนิ่ม สามารถเพิ่ม น้ำยาเคลือบลงไปในสีได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ น้ำยาเคลือบ ก็คือเป็นน้ำยาเคลือบ เอ่อชิ้นงานประดิษฐ์ทั่วไป ก็คือใส่ไป อันนี้คือเราใส่ไปแล้วนะคะ มัน อันนี้คือเป็น เป็น เอ่อ ตัวสีที่เหลือจาก เอ่อ เราระบายเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ให้ผสมสี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเทออกนิดนึง ผสมสีที่ถ้วยนี้นะคะ ถ้วยนี้เราจะผสมให้เขาเข้มกว่าอีกถ้วยหนึ่ง คนให้สีเขาเข้ากันนะคะ ข้อดีของการใช้สีน้ำก็คือเราสามารถที่จะผสมให้สีเขาเข้มหรืออ่อนได้หรือว่าผสมกับแม่สีอื่นๆให้เขาเป็นสีอื่นตามที่เราอยากจะให้ชิ้นงานเราเป็นสีแบบนั้นนะคะอันนี้เพื่อนๆลองเทสสีได้นะคะ ว่าเขาเข้มพอหรือยังนะคะ เราผสมอันที่เข้มประมาณนี้พอก่อนนะคะ เพราะว่าตัวชิ้นงานเราสามารถเพิ่มความเข้มของเขาได้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการลงสีอ่อนกันก่อนนะคะตัวสีอ่อนเราจะผสมจางๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราลงสีปุ๊บเขาจะค่อยๆซึมลงไปข้างล่าง ก็คือให้เพื่อนๆทาบริเวณขอบชิ้นงานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำเขาจะค่อยๆซึมลงไปแบบนี้ นี้นะคะ เราจะทาที่ตัวขอบข้างบน เพื่อให้ตัวสีเขาค่อยๆซึมลงไปนะคะ เอ่อ เขาก็จะไล่จากสีเข้มแล้วค่อยๆจางลงไปข้างล่างนะคะ แล้วเราก็มาใส่ตัวสีที่เขาเข้ม นิดนึงใส่ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงบนๆของตัวขอบชิ้นงานนะคะ แค่เราแตะๆเขาก็จะวิ่งลงไปตาม เอ่อ ตัวน้ำของที่เราผสมไว้กับสีเขาก็จะค่อยๆซึมตามลงไปเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงในส่วนของตัวกลีบชั้นนอกนะคะ ส่วนความเข้มของตัวสีเราสามารถเพิ่มที่หลังได้นะคะนะคะ แล้วก็ลงด้วยสีเข้มขึ้นมานิดนึงอุ๊ยโทษที นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในส่วนของตัวขอบของชิ้นงานนิดนึงนะคะ พอดีอันนี้เขายังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการ สีหวานๆก็ประมาณนี้ก็ถ้าต้องการสีหวานๆก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวน้ำเขาจะค่อยๆซึมลงไป อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความเข้มให้เขานิดนึง แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตรงนี้สบาย ระบายตามที่เราต้องการเลย แต่นี้เราจะเพิ่มความเข้มให้ดู เหมือนเดิมค่ะ แตะบริเวณขอบของตัวชิ้นงานแบบนี้ นี่นะคะ ต้องจับให้ดีนิดนึงนะคะ ถ้าหลุดมือนี่ก็คือ ลงถ้วยสีเลยค่ะ ในส่วนของตัวกลีบข้างใน เราก็จะ ให้เขาเข้มกว่าด้านนอกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ เราก็ จะได้สีมา ประมาณนี้นะคะ แถวนี้เดี๋ยวน้ำเขาจะค่อยๆซึมลงมานะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ให้เรา นำชิ้นงานใช้ตัว ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มไปตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลง แบบนี้เพื่อที่ ไม่ให้สีเขาไหลมา ตรงโคนดอกเยอะนะคะ ความเข้มจะได้อยู่ตรงปลายกลีบ ของแต่ละกลีบนะคะ พอได้แบบนี้แล้วให้เอาไปผึ่ง ลมหรือ ตากแดดให้เขาแห้งนะคะ ก็เอาไป ปักไว้ที่โฟม นี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปผึ่ง แดดให้เขาแห้งนะคะ เดี๋ยวพอชิ้นงานแห้งเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานที่เรา ผึ่งไว้ ก็แห้งแล้วนะคะ ทีนี้พอแห้งแล้ว ให้เพื่อนๆหนีบชิ้นงานให้ ให้ขอบเขาดูเรียบนิดนึงนะคะ หนีบแบบนี้นะคะ ตอนหนีบนี้ เพื่อนๆสามารถจัดในส่วนของตัวกีบได้นะคะ ว่าเราต้องการให้กีบเขาเป็น แบบไหนอาจจะงอนิดนึงหรือจะงุ้มจะอะไรตรงนี้เพื่อนๆสามารถดัดได้เลยนะคะ นี้นะคะ ก็คือ จัดให้ เขาได้รูปทรงตามที่เราต้องการ พอเราหนีบแล้วเนี่ยตัวชิ้นงานเขาก็ จะเรียบบางแล้วก็ดูเนียนนะคะ ข้างในไม่ต้องหนีบนะคะเพราะว่า จะหนีบยากแต่ถ้าเพื่อนๆจะหนีบ เพื่อนๆต้องเอ่อลงสี ก่อนที่จะประกอบเป็นดอกนะคะ จะถึงถึงจะสามารถ หนีบ กลีบข้างในได้นะคะแต่ถ้าประกอบเป็นดอกแบบนี้แล้วมาลงสี เราจะหนีบข้างในไม่ได้ นี่นะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้ว พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆเอา ตัวกลีบเลี้ยง นี้นะคะ มาใส่ เป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราประกอบให้ดู หนึ่งดอกนะคะ ใส่กาว นี้นะคะ แล้วก็ให้นำตัวดอก วางไปแบบนี้ เราจะใช้เข็มเขาช่วยนิดนึงนะคะ สอดไปอย่างนี้นะคะ ดันตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้จัดในส่วนของตัวกลีบเลี้ยง ให้เขาดูสวยขึ้น เป็นแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆจัดนะคะ แบบนี้ แบบนี้เราก็จะได้ตัวดอกไม้ที่เขามีสีสันขึ้นมาตามที่เราต้องการนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้ามีไหมสีขาวอยู่ที่บ้านอยากจะเปลี่ยนสีขาวเป็นสีอื่นๆ สามารถลงสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ อ่า ลืมบอกไปนิดนึง ทุกชิ้นงานของเราสามารถลงสีได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ตัว มาลัยซีกที่เราเอาไว้ทำชักรัดในส่วนของพวงมาลัย เราก็สามารถที่จะลงสีได้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการลงสีก็เหมือนกันเลย เริ่มระบายจากตัวขอบชิ้นงาน ด้วยสีจางก่อนให้น้ำเขาซึมลงมา แล้วก็เอาสีเข้มลงที่ขอบอีกครั้ง เพื่อให้สีเขาค่อยๆจางลงมา ไล่ระดับของอ่อนไปเข้มนะคะ ความชอบแล้วแต่เพื่อนๆ เอ่อ ชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ